สวัสดีครับแฟนๆช่อง God Arsenal Thailand ทุกท่านนะครับ มาฟังสรุปข่าว อาร์เซนอล ประจำวันนี้นะครับ มีข่าวที่น่าสนใจหลากหลายข่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าว สนใจนักเตะนะครับในตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปฟังข่าว แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปฟังข่าวแรกนะครับ เป็นข่าวนะครับ breaking news นะครับ สโมสรอาร์เซนอลได้ติดตามผลงานของเคนัน ยิลดิสนะครับ มาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเสริมทัพแนวรุกในระยะยาวของสโมสรนะครับ เป็นดาวรุ่งนะครับ ทีมชาติตุรกีในวัย สิบแปด ปีที่ปัจจุบันก็อยู่กับทีมยูเวนตุสนะครับ ได้ดึงดูดความสนใจ จากแมวมองของเดอะกันเนอร์นะครับ ด้วยคุณภาพทางเทคนิคนะครับ วิสัยทัศน์ความยืดหยุ่นนะครับ ในการเล่นในพื้นที่ ของสนามนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตามการรายงานของตุตโต้สปอร์ตนะครับ ยูเวนตุสยังคงยืนกรานอย่างหนักแน่นว่ายินดิสนะครับ ไม่ได้มีไว้ขายนะครับ โดยมองว่าเขาเป็นนักเตะคนสำคัญในการสร้างทีมใหม่ในอนาคตนะครับ สโมสรอาร์เซนอลทราบถึงจุดยืนของยูเวนตุสแล้วนะครับ แต่ยังคงติดตามพัฒนาการของเขาอย่างต่อเนื่องนะครับ เผื่อว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าสโมสรอาร์เซนอล กำลังนะครับเดินหน้าอย่างหนักเพื่อเซ็นสัญญากับเอลเลส แอนเดอร์สันนะครับ และมองว่าเขาเป็นนักเตะคนสำคัญในอนาคตภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับ แหล่งข่าวก็จากฟิซาเคสนะครับ อ้างว่าสโมสรอาร์เซนอลนะครับต้องการตัวเขาในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับ ในฐานะตัวแทนระยะยาวของคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับ สโมสร นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ก็มีรายงานว่าต้องการค่าตัวสูงถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ สำหรับกองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ ซึ่งถือว่าเป็นค่าตัวที่สูงมหาศาลสำหรับกองกลางที่อาร์เซนอลไม่ได้ต้องการอย่างเร่งด่วนในตอนนี้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ สโมสรก็กำลังดำเนินการเกี่ยวกับการย้ายทีมของโรดริโก้จากเรอัลมาดริดด้วยนะครับ สำนักข่าวนี้ก็ฟังหูไว้หูนะครับ สำหรับฟิซาเคสนะครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับ กองกลางกัปตันทีมของอาร์เซนอล ก็อัปเดตอาการบาดเจ็บนะครับของเขาก่อนศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้กับสเปอร์ในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ กองกลางรายนี้ก็ไม่ได้ลงสนามเลยนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคมด้วยอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า ทำให้อาร์เซนอลนะครับทีมจ่าฝูงต้องปรับเปลี่ยนนักเตะในแผงมิดฟิลด์ ด้วยความพยายามที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ ครับ ดิแคนไรท์ก็เป็นกำลังหลักของทีมนะครับโดยมีเอริซี่เอเซ่ดาวเตะใหม่นะครับค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์เข้ามาเติมเต็มนะครับในช่วงที่โอเดกาดขาดหายไป อย่างไรก็ตามดาวเตะทีมชาตินอร์เวย์นะครับอาจกลับมาได้ในเร็ววันนี้นะครับโดยเขานะครับก็ให้สัมภาษณ์กับ ที วี ทู นะครับขณะกลับไปประเทศของเขาโดยกล่าวถึงอาการบาดเจ็บว่า มันกำลังก้าวหน้าไปอย่างมากเกมวันนี้วันอาทิตย์มาเร็วเกินไปหน่อย แต่มันเริ่มดูดีขึ้นแล้วหวังว่าผมจะกลับมาได้ในเร็ววันนี้ สโมสรอาร์เซนอลกำลังเผชิญกับวิกฤตนักเตะบาดเจ็บหลังจากกาเบรียล มากัลเยสนะครับกองหลังก็ต้องออกจากสนามขณะเล่นให้กับทีมชาติบราซิลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับพวกเขานะครับก็ขาดวิกเตอร์โยคาเรสนะครับโนนี่มาโดเอเก้และโอเดกาดไปนะครับในช่วงที่ผ่านมาขณะที่กาเบรียลมาติเนลลี่และไคฮาเวตก็พลาดการลงสนามเช่นกันครับ ส่วนริคาโดคาลาฟิออรีนะครับก็ถอนตัวจากทีมชาติอิตาลี หลังจากต้องรักษาอาการบาดเจ็บสะโพกในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับแต่ก็เป็นที่เข้าใจว่าเขาจะฟิตทันเกมสุดสัปดาห์นี้ของสโมสรครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวที่แฟนปืนใหญ่ก็มีเสียวนะครับเมื่อโอลิเวอร์จะลงเป่าในเกมดาร์บี้แมตช์ดวลไก่นะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเลือกให้ไมเคิลโอลิเวอร์นะครับลงชี้ขาดเกมดาร์บี้แมตช์ระหว่างอาร์เซนอลกับสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้นะครับ ปืนใหญ่นะครับจะลงสนามนัดแรกหลังเบรกทีมชาตินะครับในโปรแกรมสำคัญ North London Derby Match นะครับเปิดรังรับมือสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับ พรีเมียร์ลีกนะครับ เคาะชื่อผู้ตัดสินในเกมนี้นะครับออกมาแล้วนั่นก็คือ ไมเคิลโอลิเวอร์นะครับเป็นผู้ตัดสินในวัย สี่สิบ ปีที่เคยตัดสินอาร์เซนอลแล้วนะครับและเป็นประเด็นในหลายครั้งที่ผ่านมา ฤดูกาลที่แล้วนะครับ โอลิเวอร์นะครับให้ใบเหลืองที่สองให้กับเลโอโนทอสซา ในข้อหาเตะบอลทิ้งนะครับเพื่อทวงเวลาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก ในเกมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งถูกมองว่าเป็นการตัดสินที่รุนแรงและไม่สอดคล้องกับมาตรฐานของเกมใหญ่นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ให้ใบเหลืองโดยตรงนะครับกับไมลูอิสเกลลี่ข้อหาเข้าสกัดรุนแรงนะครับในครึ่งแรกของเกมกับวูฟซึ่งถูกวิจารณ์ว่า เป็นการตัดสินที่ผิดพลาดจนทำให้อาร์เซนอลนะครับยื่นอุทธรณ์ และใบแดงก็ถูกยกเลิกในท้ายที่สุดนะครับ ทั้งนี้นะครับก่อนเบรกทีมชาติสโมสรอาร์เซนอลนะครับก็เพิ่งถูกหยุดสถิติชนะสิบนัดติดต่อกันในทุกรายการนะครับหลังโดนทีมซันเดอร์แลนด์นะครับไล่ตีเสมอสองต่อสองในช่วงทดเจ็บทำให้ช่องว่างนะครับระหว่างแมนซิตี้ลดเหลือสี่คะแนนเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวที่คีโอนะครับก็กังวลนะครับฟอร์มนอกบ้านไก่จะทำแสบใส่ปืนใหญ่นะครับ มาร์ตินคีโอนนะครับอดีตกองหลังของอาร์เซนอลก็ หวั่นกับฟอร์มนอกบ้านของสเปอร์นะครับจะทำแสบที่เอมิเรตส์สเตเดียมในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ปืนใหญ่ก็เตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของไก่เดือยทองในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับ แม้ว่าทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะนำเป็นจ่าฝูงในปัจจุบันนะครับ แต่หากนับเฉพาะเกมเยือนนะครับทางสเปอร์ยังไม่แพ้ใครนะครับโดยชนะสี่จากห้าเกมในซีซั่นนี้นะครับ ในขณะที่ทีมนะครับมีปัญหาในแนวรับนะครับที่กาเบรียลมาเกาเยส เจ็บจากเกมทีมชาตินะครับส่วนริคาโดคาลาฟิออรีนะครับก็ยังต้องลุ้นความฟิตหลังถอนตัวจากทีมชาติอิตาลีนะครับทางคีโอนยอมรับนะครับมีเรื่องกังวลเกี่ยวกับฟอร์มนอกบ้านอันร้อนแรงของสเปอร์ด้วยเช่นกันนะครับ โดยคีโอนะครับกล่าวว่าสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดในเกมสุดสัปดาห์นี้คือฟอร์มนอกบ้านของสเปอร์ ทีมสเปอร์เล่นในบ้านเหมือนเป็นสองทีมที่แตกต่างกันเลยกับเกมเหย้า ดูเหมือนจะชนะเกมเดียวจากห้านัด ซึ่งผมคิดว่าพวกเขาเอาชนะสี่จากห้าเกมนอกบ้านผู้จัดการทีมของพวกเขาเก่งมากในการดึงจังหวะเกมทำให้แฟนบอลสงบลงและผู้รักษาประตูก็แค่ใช้เท้าเล่นบอล สัปดาห์นี้ผมจะดูสักหน่อยว่าพวกเขาจะทำอะไรในเกมเยือนพวกเขาทำได้ดีจริงๆสโมสรอาร์เซนอลจะต้องเปิดเกมบุกเพรสซิ่งสูงและพยายามครองบอลนะครับ ครับทั้งหมดนะครับเป็นข่าวประจำคลิปนี้นะครับ ก็เป็นสรุปข่าวของวันนี้อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งกดคนละหนึ่งไลค์นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับขอบคุณครับ